ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Honda Wave หนึ่งสองห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยรถครอบครัวยอดนิยมที่อยู่คู่ถนนเมืองไทยมาอย่างยาวนาน ได้รับความไว้วางใจจากนักเรียน วัยทำงานและครอบครัวด้วยความประหยัดความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพงรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นและยังคงเอกลักษณ์เรื่องความคุ้มค่าที่คนไทยชื่นชอบ ดีไซน์ภายนอกของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่มีความโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิม ตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดกระทัดรัดแต่มาพร้อมความสปอร์ต ไฟหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบเลดทั้งหมดส่องสว่างชัดเจนช่วยเพิ่มความปลอดภัยในตอนกลางคืน หน้าปัดแสดงผลแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก อ่านง่ายและให้ความรู้สึกทันสมัยยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันหรือระยะทางการขับขี่ทุกอย่างถูกแสดงอย่างชัดเจน ด้านขุมพลังยังคงใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะสูบเดี่ยวขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบระบายความร้อนด้วยอากาศที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงแรงพอสำหรับการใช้งานจริงในเมืองและนอกเมือง ระบบเกียร์กึ่งอัตโนมัติขี่ง่าย ไม่ต้องบีบคลัตช์เหมาะทั้งสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการจราจรที่หนาแน่นของกรุงเทพมหานคร เรื่องความสบายในการขับขี่ก็ไม่แพ้กัน เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน นั่งได้นานโดยไม่เมื่อยล้าพื้นที่เก็บของใต้เบาะสามารถใส่หมวกกันน็อกหรือของใช้จำเป็นได้ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่ให้ความนุ่มนวลและมั่นใจเวลาขับบนถนนขรุขระ ระบบเบรกใช้ดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลัง พร้อมระบบเบรกแบบคอมไบน์ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุล ทำให้ปลอดภัยมากขึ้นล้อแม็กน้ำหนักเบาและยางแบบไม่มียางในช่วยให้มั่นใจในการขับขี่ สิ่งที่ทำให้ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่ในใจคนไทยมาโดยตลอดคือความคุ้มค่าในการใช้งานจริง ทั้งความทนทานค่าน้ำมันที่ประหยัดและการดูแลรักษาที่ง่ายศูนย์บริการ Honda มีอยู่ทั่วประเทศทำให้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สะดวกต่อการซ่อมบำรุง เหมาะสำหรับนักเรียนที่ต้องการรถไปเรียน วัยทำงานที่ใช้ขับไปทำงานทุกวัน หรือครอบครัวที่ต้องการพาหนะอีกหนึ่งคันไว้ใช้งาน Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงยังคงเป็นสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์คนไทยได้อย่างลงตัว ไม่ได้เน้นความหรูหราแต่เน้นความทนประหยัดและใช้งานง่ายรุ่นใหม่นี้เพิ่มความสวยงามทันสมัย มีฟีเจอร์ที่ครบครันและยังคงความไว้ใจได้แบบตำนานสำหรับคนไทยแล้วเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง แต่มันคือเพื่อนคู่ใจในชีวิตประจำวัน และ Honda ก็ยังคงมอบสิ่งที่ผู้คนต้องการอย่างแท้จริง